กายจะทำอะไรอ่ะ
อย่านะไฟ
ยา
รับไปดินสอสีคอลีน
เยลลี่ เยลลี่
เอาตรงนี้เหรอ พร้อมจะลุยกันมานานแล้วทหารโย่
ไปแล้ว
เดี๋ยวเอาของเองคืนไป
เฮ้ยระวังนะ โอ้ยหนักเว้ยหนักจริงๆไม่มีใครช่วยเลย หัวหน้าเป็ดช่วยเอาของหน่อยดิจะเอาไปบริจาคที่โรงเรียน
ไม่อ่ะยกเองดิเห็นป้าว่าเล่นโทรศัพท์อยู่
ท่านรอง
ไม่อ่ะค่าเซลฟี่อยู่
ไม่มีใครช่วยเลยน้ำใจอ่ะมีบ้างไหมฮะ
มีแต่น้ำจิ้ม
ตาแม่ปณี
ตาแม่ปลาตะต๊อบ
โอ้ยเล่นกันอยู่นั่นแหละช่วยยกของดิ โอ้ยนี่ก็นอนกินบ้านกินเมืองอยู่นั่นแหละไม่ช่วยเลยสบายดีจริงๆ
มันไม่ว่างจริงๆเนี่ยดึงไม่ออก
แล้วเองอะ
มันเอามือลงไม่ได้
โอ้ยหนักก็หนักไม่มีใครช่วยเลย
ยืนดูนานแล้วน้องสามเป็นยังไงบ้าง
เป็นยังไง หนักสิไม่มีใครช่วยเลย
มาเดี๋ยวปุกกี้ช่วย
เห็นไหมดูไว้เป็นตัวอย่างนะทั้งสองคนยังมีคนดีหลงเหลืออยู่บนโลก
คนดีจริงๆขนาดหมายังเห่าเลย
เฮ้ยไงเอาไปแค่เล่มเดียวอ่ะปุกกี้
อ้วนตอนเย็นวันนี้ขายอะไรอ่ะ
อ๋อวันนี้คุณย่าไม่ขาย เฮ้ย เพื่อนยกของหนักรีบไปช่วยแล้วผม
จะมีคนดีๆบนโลกนี้บ้างไหม
มีสิเราเอง
ตินอย่างหล่ออ่ะ
เล่มเดียว เกือบจะดีอยู่แล้วเชียว
ไม่เป็นไรนาริตาอ้วนเล่มเดียวเราสองเล่ม กายชายไม่เคยทำให้ใครผิดหวัง
หุยแม่สุดๆอ่ะ อันเนี้ยเรื่องจริง
ไม่จริงนาง
สั่งมิงอาชาแล้วเอ๋ยโอ๊ยช่วยยกของดิ
ก็บอกว่าไม่ว่างไง
เข้าใจเหรอ
อย่างน้อยเพื่อนๆก็หยิบกันคนละเล่มสองเล่มก็พอช่วยได้บ้างแหละ
ทำไมวันนี้เพื่อนๆมากันเร็วจัง
เออปุกกี้แล้วครูส้มจี๊ดไปไหนอ่ะ
วันนี้ครูส้มจี๊ดไม่อยู่ไปประชุมเลยฝากงานมาให้ทุกคนอ่ะวาดภาพระบายสีตามไอเดียของตัวเอง
วาดอะไรดีอ่ะ
วาดตัวการ์ตูนก็แล้วกัน
มีคะแนนไหมอ่ะ
มี
นี่ก็หวังแต่คะแนนข้าแค่ถามเล่นๆเฉยๆอ่ะ
หลา
เฮ้ยเอ็งทำอะไรเนี่ย
ก็เองบอกเฉยๆคิดไม่ออกเลย วาดอะไรดีอ่ะ
ใช่การนักวาดภาพวาดอะไรก็ได้แล้วแต่เรา
โอ๊ยอุตส่าห์ตั้งใจฟังตั้งนานแล้วจะพูดเพื่ออะไรเนี่ย
ไม่รู้ดิคือมันงง
โอ้ยคิดไม่ออกเลยอ่ะไปนั่งทำงานข้างนอกดีกว่ามีใครจะไปด้วยไหม
เราไป
รอด้วยดิอ้วน
ไปด้วย
เออไปกับหมดนี่แหละ
ไปด้วย ไปด้วย ไปด้วย
วาดอะไรดีนะ อ๋อนึกถึงแมวบ้านอ้วนวาดแมวดีกว่า
ส่วนเราวาดแม่ก็แล้วกัน คิดถึงแม่ขึ้นมาน้ำตามันก็ไหลเฮ้ยปุกกี้ช่วยร้องเลยดิ
อยากกลับไป ซบลงที่ตรงตักแม่
เศร้าจริงๆ เพื่อนร้องไห้กัน
หมูมาตัวเดียวก็พอหมึกกุ้งไม่ต้องมา
แล้วไหนเอ็งบอกจะวาดแมวไง
ก็วาดแมวไงแต่หมายถึงแมวของตินอะหมูหมึกกุ้ง
คิดถึงแม่จังเลยอ่ะ
เทรนด์ผมสีเหลืองกำลังมาแรง
เองก็ระบายเบาๆสิแบบเนี้ย
<laughs> แบบนั้นเหรอเมื่อไหร่จะเสร็จ
เฮ้ยทำไงดีอ่ะเพื่อนขอยืมสีส้มหน่อยสิ
สีของเราเราไม่ให้
ของเราก็หมดแล้ว
เฮ้ย เบื่อเว้ยเปลี่ยนสีเท่าไหร่ก็ไม่พอ เฮ้ยสีหักแล้วยังตลกอีก
กายจะทำอะไรอ่ะ
อย่างไฟ
ยา
รับไปดินสอสีคอลีน
เยลลี่ เยลลี่
ผมทำอะไรเนี่ย
คนแค่จะโยนให้โทษทีตาไม่ดี
เออไม่เป็นไรมาทำงานกัน
มามามา
เฮ้ยไม่มีใครสนใจข้าเลยเหรอ
ก็เห็นง่วงไงเลยปล่อยให้นอน
เฮ้ยสีก็ไม่ให้ยืมไม่มีน้ำใจของฉันเลย
ก็นี่ไงเอามาให้ยืมแล้ว
โอ้โหนี่ก็มีน้ำใจแต่คราวหลังอ่ะเดินเอามาวางให้ดีๆก็ได้ไหม
ได้ครับขอโทษครับผิดไปแล้ว
มาเอาสีมายืมหน่อย
ไม่ให้คนมันงก
ว่าแต่ครูส้มจี๊ดไปไหนอะ
นั่นไง นั่นมันครูส้มเน่า
ว่าไงนะ
ครูส้มเน่า
อุ๊ยสีหักก็เหลาสิ
พูดว่าอะไรนะ
ก็เหลา
ถ้าแบบเนี้ยคอหัก
เลี่ยมเข้าใจเล่นมุกนะ ทุกวันนี้หัวข้าไม่ใช่หัวคนแล้วสนุกมากหรอไปเล่นที่บ้านไหม ยังไม่หยุดอีก ปัดโถอย่าเห็นเหย่าโอ้สีหัก
เร็วหรอสีมันทูขอยืมหน่อยสิ นุย
เบิงสิเบิงเบิงของคอยกระหัก
เสียงดังทำไมอ่ะเบื่อคนไม่มีน้ำใจ
น้ำใจไม่มีไม่เป็นไรแต่ถ้าน้ำลำไยอ่ะข้างล่างมีขายอยู่ เป็นไรเฮ้ยเมายากันยุงเหรออุ้ยได้กลิ่นยากันยุง โอ้ตัวอย่างใหญ่อะ
ถึงผมจะเป็นตัวน่ารำคาญแต่ดินสอสีช่วยพวกคุณได้ เตรียมตัวระวัง
เฮ้ยระวังหลบหลบไหล
หลบหลบไร ไม่ได้กินหรอกต่อย ดีนะฝึกกับผู้เฒ่าเต่ามาวิชาการรับดาวกระจาย
แต่ถ้าดาวกระเจิงจะเป็นแบบนี้
เออตามสบายสิแต่ถ้าดาวกระจุยจะเป็นอย่างนี้
ชายไม่ได้กินหรอกต่อย
ดีนะต่อยไม่ใช่
หยุด
ไม่เชื่อก็โยนมาอีกดิ
10 ปากว่าไม่เท่ารองปลาดู พร้อมนะน้องเน่งน้องแกะน้องเน่งน้องแกะปลาดีปลาดีปลาดีไม่ปลาดี
เอ็งก็ปาสิ
พร้อมนะวุ้ย
เอวนิดเรียนกับผู้เฒ่าเป็ด
เฮ้ยไหนบอกผู้เฒ่าเต่า
เออพูดผิดจะดูว่าพวกเอ็งมีสมาธิไหม
น้องเน่งน้องแกะน้องเน่งน้องแกะน้องเน่งน้อง
เฮ้ยเพื่อนอยู่คนเดียวเลยสรุปมาทำอะไร
กายชายฟรีดีคนว่างไปแล้ว
เดี๋ยวเอาของเองคืนไป
เฮ้ยระวังนะ
เอาแล้วเด็กๆมากินหนมกินน้ำกันก่อนอย่ามัวเล่นกันเมาจะขายของเร็วๆ เปลี่ยนบรรยากาศมาขายข้างนอกบ้าง ขายแต่ในร้านของจะบูดจะเน่าหมดแล้วเนี่ย มาจ้ามีทั้งขนมและน้ำเย็นชื่นใจ
รับหน้า
เบาๆนะ แล้วใครจะไปเก็บลูกบอลนะ
เอ็งอะไปเก็บ
เธอไปเก็บ
เอ็งอะ
เธอ
เอ็งอะ
หยุดไปทั้งสองคนนั่นแหละ
งั้นเราไปเก็บกันคนละครึ่ง
มันจะเก็บยังไง
เออไปเถอะ
เฮ้ยระวังเก็บอุนจี
อะให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งดีๆนะ
เอาจริงและไม่พูดเยอะเจ็บคอ
มาใกล้ๆสิ
จะได้ลงห่วงง่าย
ๆเอาตรงนี้เหรอ พร้อมจะลุยกันมานานแล้วทหารโย่ เป็นยังไง เป็นยังไง ฝีมือคนโยน
เราว่าปากนายขาดสารอาหารนะ
อะไรนะ
นั่นไงร้านป้าเมาที่ทุกคนลอยคอ
รอคอย ว่าแต่ทำไมเขามาตั้งร้านตรงนี้อะ
ไปดูดิ
ทำไมตั้งร้านตรงนี้อะครับ
ก็ป้าอยากเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง
นางเป็ด เอ็งมีตังค์ไหม
ไม่มี ผอม เอ็งมีตังค์ไหม
No don't have อ้วนมีตังค์เปล่า
นี่ไง20 บาท ค่ารถ15 บาท น้ำอีก10 บาท มันจะพอไหมอะ ถ้าเราซื้อไปแล้วเราจะกลับบ้านยังไงอะ ไม่ซื้อละกลับดีกว่า
เอ้าอ้วน
บ๊ายบาย
เอาไงเดีย
ยังไงยังไง บางหน้าร้านเนี่ยจะซื้อหรือเปล่า เฮ้ย จะนับกันอีกนานไหม กินอะไรจ๊ะ มีทั้งน้ำและขนม
น้องสาม อาการมันเป็นยังไง
แก๊งเราอยู่นี่ไม่ใช่หรอ
เบื่อหัวหน้าไม่มีตังค์
ถามอะไร
เองก็ไม่มี
เอาอะไรเพิ่มไหมจ๊ะ นับอะไรอยู่นั่นน่ะ ใช้ใบเดียว20
นี่ค่ะ
ขวดเดียวไม่น่าจะอิ่ม เท่าไหร่คะ
ขวดละ10 บาท2 ขวด20
นี่ค่ะ
ปุกกี้เลี้ยงหน่อยดิเองมีตั้งหลายใบหลายบาทนะ
ไม่เลี้ยง
เจเลี้ยงหน่อยดี
ไม่
นะ
แม่หักค่าขนม ไปปุกกี้
เดี๋ยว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  กลับมาก่อน ตังค์ยังไม่จ่ายเลยค่ะ
เฮ้ยสงสัยน้องสามคงมีตังค์
ถ้ามีตังค่าคงไม่หนีหรอก
อ้าวแม่หนูว่าไง ตังค์
หนูอิ่มแล้วก็ได้ค่ะ สวัสดีนะคะ
เฮ้ยมีลูกน้องแบบนี้ใช้ไม่ได้เรื่องเลย
ลูกน้องค่ะ
ป้าเมาคะขอกินฟรีได้ไหม
ไม่ คิดยังไง มาขอกินฟรีฮะ
ไม่ง้อหรอกค่ะ สวัสดีค่ะ
จะอยู่ทำไม ไปสิ ไป
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สนุกไหมครับ
ซีรีส์เพื่อนตอนเพื่อนแล้งน้ำใจ
ก่อนจบคลิปพวกเรามีคำถามด้วยนะคะ
นางเป็ดรับลูกบอลได้กี่ครั้ง กี่ครั้งอะ
ประมาณ 33,395 ล้านครั้งน่ะ
อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้ด้วยนะครับ